สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทนะครับซึ่งช่วงนี้บอกได้เลยนะครับว่าบำนาญ 3,000 นี้กำลังมาแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับผมกล้าพูดเลยนะครับว่าในเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุได้เฮอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าจะได้ 1,000 หรือ 2,000 หรือ 3,000 ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับแต่เชื่อว่าเร็วๆนี้อย่างต่ำๆคือ 1,000 ถ้วนหน้าน่าจะต้องมานะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่ 30 มีนาคม 66 นะครับ สกู๊ปแนวหน้าบำนาญแห่งชาติดูแลสูงวัยเหตุผลที่ไทยจำเป็นจะต้องมีการเมืองไทยเข้าสู่ช่วงแข่งขันแบบเต็มสูบหลังจากมีการยุบสภาเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 ตามด้วยการประกาศวันเลือกตั้งใหญ่หรือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสในวันที่ 14 พฤษภาคม 66 ซึ่งบรรดาพรรคการเมืองก็คงเพิ่มความเข้มข้นในการหาเสียงมากขึ้นหลังจากที่ได้เริ่มไปแล้วในช่วง 2-3 เดือนล่าสุดโดยเฉพาะการเปิดนโยบายแบบเกทับกันไปเกทับกันมานะครับพรรคหนึ่งให้เท่านี้อีกพรรคให้มากกว่าและต่อมาก็มีพรรคที่ให้มากขึ้นไปอีกผู้สูงอายุก็เป็นอีกกลุ่มเป้าหมายทางคะแนนเสียงของพรรคการเมืองเพราะหากดูข้อมูลที่เปิดเผยโดยกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.จะพบว่าณสิ้นปี 2565 ประเทศไทยมีประชากรสูงวัยอายุ 60 ปีขึ้นไปถึง 12,519,926 คนหรือคิดเป็นร้อยละ 18.94 ของประชากรทั้งหมด 66,090,475 คนถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวยังไม่ต้องนับเรื่องของสังคมสูงวัยที่จำนวนผู้สูงอายุจะยังคงเพิ่มขึ้นไปอีกในหลายปีข้างหน้าหลังจากนี้และรวมถึงลูกหลานประชากรวัยแรงงานที่ต้องดูแลพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่แก่ชราเพราะในปัจจุบันผู้สูงอายุมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดเช่น 600 บาทต่อเดือนเมื่ออายุ 60-69 ปี 700 บาทต่อเดือนเมื่ออายุ 70-79 ปี 800 บาทต่อเดือนเมื่ออายุ 80-89 ปีและ 1,000 บาทต่อเดือนเมื่ออายุ 90 ปีขึ้นไปนั้นต้องยอมรับว่าไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพกลายเป็นภาระของลูกหลานที่ต้องส่งเงินมาเลี้ยงดูทั้งที่ควรจะได้เก็บออมเงินสร้างเนื้อสร้างตัวของตนเองแต่คำถามก็คือนโยบายเกทับทั้งหลายจะหาเงินจากไหนมาจ่ายไม่ว่าจะเป็นพรรคที่เสนอเพิ่มเป็น 1,000 บาทหรือ 3,000 บาทในทุกช่วงอายุหรือบ้างก็จ่ายตั้งแต่ 3,000 ถึง 5,000 บาทตามช่วงอายุก็ยังมีอันนี้คือลุงป้อมนะครับ 3,000 ถึง 5,000 นะครับเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 23 มีนาคม 66 ที่ผ่านมาศูนย์วิจัยความเหลื่อมล้ำและนโยบายสังคมคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.
ได้เปิดเผยรายงานผลการศึกษาโครงการวิจัย การวิเคราะห์ช่องว่างทางการคลัง แหล่งรายได้ และความเป็นไปได้ในทางเศรษฐศาสตร์การเมืองของการจัดตั้งระบบบำนาญแห่งชาติ โดยคำนึงถึงผลกระทบของโควิด -19 ที่มีต่อผู้สูงอายุ โดยมีอาจารย์2ท่านจากคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดวงมณี เลาวกุล และดร.ทิพกร จิตทิติกุลชัย เป็นผู้บรรยาย ผลการสำรวจนี้ใช้วิธีสัมภาษณ์เชิงลึกผู้ทรงคุณวุฒิด้านการคลัง เศรษฐศาสตร์ สวัสดิการ และความคุ้มครองทางสังคมสำหรับผู้สูงอายุ ตลอดจนถึงกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียในเรื่องระบบบำนาญแห่งชาติ ทั้งภาคการเมือง นักวิชาการ ข้าราชการประจำ ข้าราชการบำนาญ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมสื่อ และคนรุ่นใหม่ เพื่อรับฟังข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะแบ่งประเด็นได้ดังนี้ 1. ความครอบคลุมและเพียงพอ ในภาพรวมมีความเห็นตรงกันว่าสวัสดิการผู้สูงอายุในปัจจุบันแม้ครอบคลุมแต่ไม่เพียงพอ แต่มีข้อถกเถียงกันในนิยามคำว่าถ้วนหน้า นั้นควรจะรวมกลุ่มข้าราชการด้วยหรือไม่ ซึ่งภาควิชาการและภาคประชาสังคมย้ำความสำคัญของคำว่าถ้วนหน้า เพราะกังวลเรื่องผู้สูงอายุตกหล่นเข้าไม่ถึง อีกทั้งควรมีการปรับเส้นความยากจนอยู่เป็นระยะระยะ ขณะที่ภาคราชการประจำมองว่าหากวัดตามเส้นความยากจน เบี้ยยังชีพอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอและควรพิจารณารวมสวัสดิการต่างๆของรัฐเข้าด้วยกัน เช่น การรักษาพยาบาล ด้านภาคธุรกิจเห็นว่าความเพียงพอขึ้นอยู่กับพื้นที่อยู่อาศัยด้วย และภาคการเมืองมองว่าการให้เบี้ยยังชีพไม่ใช่การทำให้สุขสบายจนไม่ต้องทำอะไร แต่ให้พอมีพอกิน และให้ความสามารถไปทำในสิ่งที่อยากทำมากขึ้น 2. บำนาญแห่งชาติกับการออมเพื่อชราภาพ ในภาพรวมเห็นว่าควรแบ่งสวัสดิการเป็น 3 ชั้น เป็นขั้นพื้นฐาน ขั้นที่ได้จากการทำงาน และส่วนเพิ่มจากการออม การลงทุน อย่างไรก็ตามในขณะที่ภาควิชาการเห็นว่าระบบบำนาญร่วมจ่ายควรเป็นแบบถ้วนหน้าและบังคับ เพราะการออมคือการลงทุนระยะยาวในมนุษย์ อีกทั้งระบบบำนาญแห่งชาติ จะเป็นแรงจูงใจให้แรงงานเข้าสู่ระบบ แต่ภาคประชาสังคมแย้งว่าบำนาญแห่งชาติควรจะเป็นสวัสดิการพื้นฐาน เพราะแม้บางคนจะมีวินัย แต่ก็ไม่มีเงินเหลือพอจะออมได้ ก็คือบางคนอยากจะออม แต่ก็ไม่มีเงินออมอยู่ดีนะครับ เขาก็เลยมองว่าควรจะให้แบบทุกคนนะครับ ไม่งั้นก็จะมีบางคนที่ตกหล่นนั่นเองนะครับ ด้านฝ่ายราชการประจำรวมถึงท้องถิ่นเห็นว่าวินัยการออมทำให้คนมีศักดิ์ศรี เพราะไม่ได้แบมือขอใคร ส่วนภาคธุรกิจเห็นว่าแม้ประชาชนควรมีตาข่ายรับรองความปลอดภัย แต่ก็ต้องมีการออมภาคบังคับด้วย เพื่อสะสมทุนของตนเอง และฝ่ายการเมืองไม่ปฏิเสธระบบบำนาญแบบร่วมจ่าย และสามารถทำควบคู่ไปกับบำนาญแบบไม่ร่วมจ่ายก็ได้ แต่การให้ร่วมจ่ายอย่างเดียวนั้น น้อยและสายเกินไป สรุปก็คือถ้าจะให้ทำตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ 3. การปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับสวัสดิการผู้สูงอายุ มีข้อถกเถียงระหว่างการจัดทำกฎหมายใหม่ กับการปรับปรุงกฎหมายเดิม ซึ่งเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ที่กฎหมายใหม่ไปแย้งกับกฎหมายเก่านะครับ และบางกฎหมายก็โดนตีตกไปนะครับ 4. หน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนระบบบำนาญแห่งชาติ แม้จะเห็นตรงกันว่าควรมีหน่วยงานใหม่ขึ้นมาทำงานในเรื่องนี้ แต่ก็มีความเห็นต่างกันในเชิงรายละเอียด เช่น ภาควิชาการกลุ่มหนึ่งมองว่าควรเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงการคลัง แต่อีกกลุ่มเห็นว่าควรจะเป็นองค์กรกึ่งอิสระ ส่วนตัวผมมองว่ากึ่งอิสระนี้น่าจะดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องโดนกระทรวงการคลังครอบงำนะครับ และกระทรวงการคลังก็จะโดนนายกครอบงำอีกหนึ่งชั้นนะครับ หรือภาคธุรกิจเอกชนก็มองว่าควรเป็นหน่วยงานที่ดึงผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม ขณะที่ในกลุ่มข้าราชการ หากเป็นข้าราชการประจำยังทำงานอยู่เห็นว่าควรเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงการคลัง แต่หากเป็นข้าราชการบำนาญวงเล็บเกษียณแล้วจะเห็นว่าควรเป็นหน่วยงานภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี ด้านฝ่ายการเมืองมองว่าพม.ควรเป็นเจ้าภาพหลักและควรเป็นกระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มด้วยเป็นต้น ทำไมต้องมีระบบบำนาญแห่งชาติ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลลักษณะทางเศรษฐกิจของประชากรผู้สูงอายุ และกลุ่มวัย 40-59 ปี ซึ่งเป็นคนรุ่นสึนามิประชากรหมายถึงอยู่ในยุคสมัยที่ไทยมีประชากรเกิดปีละ1ล้านคน แสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุในปัจจุบันและในอนาคตมีความเปราะบางต่อความยากจนสูง ส่วนมากไม่มีความสามารถในการออมเมื่อพิจารณาจากรายได้ ค่าใช้จ่าย และหนี้สิน ในขณะที่คนวัยแรงงานมีรายได้เติบโตไม่ทันค่าครองชีพ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหาความเหลื่อมล้ำรุนแรง อันดับต้นๆของโลก โดยผลการศึกษาพบว่าในช่วง 35 ปีล่าสุด ครัวเรือนระดับล่างได้รับประโยชน์จากการเพิ่มขึ้นของผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ GDP ในสัดส่วนที่น้อย ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ แรงงานไทยได้รับค่าจ้างที่ไม่เป็นธรรมเพราะค่าจ้างไม่สามารถเติบโตได้ทัน GDP ทั้งที่ผลิตภาพแรงงาน หรือความสามารถในการทำงานนั้นเติบโตเร็วกว่า GDP ดังนั้นอนาคตประเทศไทยเผชิญความเสี่ยงวิกฤตความยากจนในผู้สูงอายุ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อศักยภาพทางเศรษฐกิจโดยรวม อย่างไรก็ตามรัฐบาลจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยแหล่งรายได้ที่สำคัญสำหรับระบบบำนาญแห่งชาติ ได้แก่การขยายฐานภาษีและการปฏิรูประบบงบประมาณ ซึ่งจะได้นำเสนอในตอนต่อไป นี่นะครับจากการศึกษา 35 ปีล่าสุดนะครับ คนจนก็จนลงไปเรื่อยๆนะครับ คนรวยก็รวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในส่วนที่จนนะครับ พอเป็นผู้สูงอายุก็กลายเป็นปัญหาระดับชาติมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าแก่ก่อนรวยนะครับ เห็นไหมครับนี่สกู๊ปพิเศษนะครับ ซึ่งทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือแม้แต่นักการเมืองเองนะครับ ก็มองว่าบำนาญแห่งชาตินี้สำคัญนะครับเพียงแต่ตอนนี้ยังมีความเห็นแตกแยกในหลาย ๆ ด้านนะครับ แต่ผมเชื่อว่าภายในปี 66 นี้น่าจะมีการเพิ่มเบี้ยได้นะครับ หลังจากมีการเลือกตั้งก็ต้องลุ้นดูนะครับว่าที่ผมคิดไว้มันจะเป็นจริงได้หรือไม่นะครับ